เราจะมาอัปเดตคลิป ตัวนี้จะเป็นตัวมะขามมาดากัสการ์นะครับ หรือว่า Senna ไม่ต้องตกใจ โดยปกติเวลาเราเขาถอดรากมา แล้วเรามาปลูกใหม่ครับ เขาจะทิ้งใบอยู่แล้วครับ แต่ว่านี้ผมก็ตัด ตัดใบทิ้งไปเลย แล้วก็ต้นนี้ก็คือจะมีตัดยอดนิดนึง เขาจะได้แตกออกข้าง ตัวนี้ก็ อ่า กิ่งที่ยื่นออกมายาว ผมก็ตัดออกเลยครับ ผมต้องการแค่ความยาวแค่นี้แล้วให้เขาแตกหนึ่ง สอง ประมาณนี้ครับ ก็คือเหมือนเรา เราแต่งบอนไซอะครับ แต่ว่าพอถ้าเราได้ไซส์เล็กๆมาก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถแต่งเขาได้เลย ถ้าต้นบางต้นที่ยืดมาแล้ว ผมว่าจะค่อนข้างแต่งค่อนข้างยากครับ โอเค ก็จะบอกว่าถ้าเขาทิ้งใบไม่ต้องตกใจครับ